คุณพิเชษฐ์ สถิรชวาล
ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้ภาพประกอบการหารือครับ
เชิญ เชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายพิเชษฐ์ สถิรชวาล พรรคประชาธรรมไทย ขออนุญาตหารือท่านประธานสภาผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรี เนื่องจากได้รับการร้องขอจากสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยและผู้ประกอบการโลจิสติก ขอให้ติดตามเรื่องที่นายกรัฐมนตรี และทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจ ได้เชิญสมาพันธ์ มาหารือที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง การขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ด้วยอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ จึงขอ ให้พรรคประชาธรรมไทยติดตามการขับเคลื่อนและข้อเสนอ ขอเพิ่มความคิดเห็นเพิ่มเติม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการขับเคลื่อน ให้โลจิสติกส์เป็นอุตสาหกรรมในการสร้างรายได้เพิ่ม จี ดี พี ของประเทศโดยการสร้างรายได้ใหม่ให้ประเทศไทยเป้าหมาย สามแสนล้านบาทต่อปี ดังสโลแกนโลจิสติกส์ไทยสร้างคนสร้างงานและสร้างชาติ โดยมีแนวทางการขับเคลื่อนอยู่สามข้อครับ หนึ่ง ขอให้ มีสำนักงานโลจิสติกส์แห่งชาติ สอง ขอให้ธุรกิจโลจิสติกส์เป็นอุตสาหกรรมขับเคลื่อนตัวที่ห้าในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ สร้างรายได้ให้ประเทศ สามแสนล้านบาทต่อปี สาม ขอให้มีมาตรการส่งเสริมความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการโลจิสติกส์และผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง โดยเสนอให้ใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เป้าหมายก็คือที่ อี อี ซี เนื่องจาก ความพร้อมทั้งการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่มีสนามบินท่าเรือรถไฟและการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน อีกทั้งมีกฎหมายพิเศษที่สามารถขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วและในโอกาสนี้ ผมขอส่งเอกสารข้อเสนอการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ของสมาพันธ์โลจิสติกส์ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีโดยผ่านให้ท่านประธานสภาครับขอบคุณครับ
ได้ครับยินดีครับ ต่อไป